ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยครัวบางตะบูนใช่ไหม
ใช่แล้ว
เข้าไปทางนี้เนาะนี่คือทางเข้าเนาะอาหารริมแม่น้ำ
ใช่อันนี้คือทางเข้าลูก
อันนี้เป็นปลาทูอะไรนะทอดน้ำปลาเหรอ
ใช่ปลาทูทอดน้ำปลา
จากครัวบางตะบูนเนาะ
ใช่ร้านลุงยานะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรต้ม
ต้มส้มปลากระบอกอันนี้คือของเด็ดของเรา
ส้มปลากระบอก นี่
อันนี้เป็นแกง คั่ว
ชะคราม
ชะครามไข่ปู
อืม
อืม
อันนี้เป็นปูนึ่งก้ามปูนึ่ง
อ่ากันเชียง
กรรเชียงปูนึ่งเหรออันนี้เป็น
อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง
ข้าวมันกุ้งอืมหลากหลายเลยนะเดี๋ยวดูซิเป็นไง
ดูดิรสชาติเป็นยังไง
อืม ปลาทูเป็นไงบ้างคะลูก อร่อยเหรอ
กินก่อน
อืมตอนนี้กำลังชิมเมนูอะไรอยู่คะปลาทูทอดน้ำปลาเป็นไงบ้าง
ปลาทูทอดน้ำปลา อร่อย
อืม
มันก็ปลามันแบบมันหวานธรรมชาติไงแต่พอทอดแบบกรอบไง
อ่า
คือ ถ้าบางคนชอบแทะอ่ะก็อาจจะกินได้ทั้งทั้งตัวเลย
อืมนี่
กรอบ
น้องเอมแล้วทอดมันกุ้งเป็นไงบ้างคะ อร่อยเลยเหรออืม รสชาติของต้มส้มปลากระบอกเป็นไงบ้าง
อืม เดี๋ยวนะขอกินเนื้อปลาก่อน น้ำจะมีความแบบหวานหวานเผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
ก้างเยอะนะคะต้องระวัง
ๆอ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เช็คก้างก่อน
อืม มันหวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ด
อืม
อร่อย
อืม
ใช่ละ
นี่กินอะไรคะ
อืม
กันเชียงปูนึ่งเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
อืม เว้ย เนื้อกันเชียงเลยอะ
อืมรสชาติเป็นไง
ล้วนๆหวานอร่อย
สดใหม่ไหมโอเค
สดใหม่ หอมมากเลย
นี่เนาะ ใบชะครามแกงคั่วเหรอใบชะครามไข่ปู
แกงคั่ว ใช่ ไข่ปูใช่ อืม อืม
อืม เป็นไงเข้มข้นไหม?
เผ็ด <chuckles> แกงแกงเข้มข้นเลยนะ
อืม
เราให้ใบชะครามมาเยอะมากเลยดูเด็กแบบล้นๆอ๋อมีไข่ปูด้วยนะ ดูเหลือไข่ปูเยอะแยะเลย
โดยรวมเป็นไงบ้างคะน้องเอม
อร่อยค่ะ
เหรอ ชอบอะไรมากที่สุด
เออปลาทู
ปลาทู แล้วหม่าม้าล่ะ ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบมากที่สุดเหรอ น่าจะเป็นปลาทู
อืม
แกงอ่าต้มส้มปลากระบอก
เออต้มส้มปลากระบอกใช่ไหม อา
อา <chuckles>
อืม จะซื้ออะไรไหมคะ?
มันมีลิ้นกรอบ
อะไรนะลูก
มีลิ้นกรอบด้วย
เหรอ
ดูดิคนเขาถือกินอยู่
เออ ดู เหรอ เกลือ เฮ้ย เดี๋ยวจะรีบแป๊บหนึ่ง ดอกเกลือ ไว้ทำอะไรกัน เหรอ? อืม นี่ไงปูม้าที่รักตะกี้ อะไรเหรอ หลังจากทานแล้วร้านอาหารครัวบางตะบูน(ลุงญาริมน้ำเป็นไงบ้างคะ?
ก็ด้วยราคา ราคาถือว่า จับต้องได้
อ่า เมนูหนึ่งเฉลี่ยก็สักไม่เกิน สองร้อย ร้อยแปดสิบ
อา
ร้อยห้าสิบ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นพวกปูก็แพงหน่อย
อาปูก็แพงอยู่แล้ว
เก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
รสชาติโดยรวม
โดยรวมเหรอ ถือว่าทานได้ หลาย ๆ เมนูนี่คือถือว่าค่อนข้างดี
ชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษคะ?
ปลาทูทอด อันนี้ของเด็ด
ปลาทูทอดน้ำปลา
ปลาทูทอดน้ำปลาเป็นของเด็ด
แล้วน้องเอมชอบอะไรเป็นพิเศษคะ?
ที่ต้องสั่ง
ปลาทูเหมือนกัน อา
แล้วก็ต้มส้ม
ปลากระบอก
ปลากระบอก
แต่หนูว่ารู้สึกว่าทอดมันกุ้งมันจะมีความหนึบๆแบบว่าอร่อย
อืม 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 อา ก็โอเค ก็ถือว่าป๊ากินทอดมันกุ้งก็ได้
ใช่
ป๊าชอบต้มส้มกับทอดมันกุ้ง โอเคเนาะ บาย ไว้มาทานกันเนาะ